เพียวอัจฉราพรเปิดใจทั้งน้ำตาชนะญี่ปุ่นรอบ ห้า ปีลิ่วชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จากกรณีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Asian Senior Women's Volleyball Championship สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน หกสิบหก ณ ชาติชายฮอลและ เอ็ม ซี ซี ฮอลเดอะมอลล์โคราช โดยวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ระหว่างทัพนักตบลูกยางสาวไทย ดีกรีแชมป์เอเชียสองสมัยปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม ลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นแชมป์เอเชีย ห้า สมัย และแชมป์ครั้งล่าสุดปี สองพันสิบเก้า ผลปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะญี่ปุ่นไปแบบสุดมัน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ และ สิบห้าถึงสิบเอ็ด ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับจีนได้สำเร็จ หลังจบเกมเพียวอัจฉราพรคงยศเปิดเผยทั้งน้ำตาว่าเราคาดหวังกับเกมนี้มากๆพูดง่ายๆเราเคยได้แชมป์นะแต่ตอนนั้นเรายังเป็นน้องตอนนี้เราอยากจะได้แชมป์ด้วยตัวของเราเอง ปีนี้จัดในบ้านเรามาจัดในบ้านเราเราก็กดดันหลายๆอย่างเรายังขาดอะไรไปไม่รู้เรายังตามหามันอยู่ แต่มันทำให้เราเห็นว่าเราสามารถทำได้แล้วทุกคนก็คงจะเห็น ขอบคุณเพื่อนๆที่สู้กันมากๆถ้าเราใส่ร้อยเราจะเอาเขาไม่อยู่เราพยายามจะไม่เสียเอง ไม่ให้บอลตกง่ายเพราะถ้าเราเสียเองมันจะเป็นแต้มของญี่ปุ่น